ค่ะเลขเด็ดนะคะ เลขเด็ดงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมปีหกห้านะคะเลขเจ้ามือให้มานะคะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะคะมีสาม เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า ห้า สอง สาม หก เจ็ด แปด หก แปดแล้วก็ หก เจ็ดนะคะเรามาดูสถิติของเลขเรานะคะงวดที่ผ่านมานะคะเลขเด็ดเลขเจ้ามือให้มานะคะงวดประจำวันที่สองนะคะเดือนพฤษภาคมปีหกห้านะคะมีทั้งหมดสิบสี่ตัวซึ่งเข้าไปเอ่อสอง สี่ สี่ สอง หก สี่ สองบนนะคะเข้าตัวนี้นะคะแล้วก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะงวดวันที่สิบสี่นะคะงวดวันที่สิบหกเดือนเมษายนนะคะเข้าไปห้าแปดล่างนะคะเรามาดูเลขที่น่าจับตามองนะคะว่าจะมีกี่ตัวนะคะเลขที่น่าจับตามองก็จะมีเอ่อซึ่งเลขประจำวันก็จะมีเก้ามีสามมีเจ็ดเลขจับตามองก็มีสาม เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ดตัวและสาม หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะคะสาม เจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม หก เจ็ด แปดแล้วก็หก เจ็ดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะแนวทางนี้เป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ